D J Playlist by
ดีเจอ้อมค่ะ เอาใจลงไปเล่นเองก็แปลว่าไม่มีใครบังคับเรานะคะ มีแต่ตัวเราที่กระโดดลงไป แล้วมันจะเป็นอย่างนี้ในกี่เรื่องนั่นเองนะคะว่า สุดท้ายก็เป็นเรานั่นแหละ แล้วแต่เราจะกลับมามองที่ตัวเองทันไหมหรือสุดหรือว่าก่อนหน้านั้นเราจะหันไปชี้ที่คนอื่นก่อนว่าเพราะเธอเพราะเธอเพราะเธอ เธอทำให้ฉันชอบ ฉันก็เลยชอบเธอ อย่างนั้นปะกวงว่าปะ
อืม
จริงๆมันเราว่างั้นน่ะ คือเขามีส่วน
อืม
เขาเป็นแรงกระตุ้น
ครับ
แต่เราไม่ทำได้
อืม
ในทุกอย่างปะ ใช่ไหม
จริง
เขาเป็นแรงกระตุ้น ภายนอกเป็นแรงกระตุ้นตราบใดที่ตาเราเห็น
อืม
หูเราได้ยินการพูดเว้าวอนอ้อนอ้อนอะไรเงี้ย ใช่ปะ
ใช่
กลิ่นเรายังได้กลิ่นเนี่ยจมูกเรายังได้กลิ่นเลยว่าอืมกลิ่นก็หอมจังเลยอ่ะเขาใช่ปะ ว่าเขาจับมือนิ้วเขานี่นึกออกไหม
อือฮึ
คือเขาเป็นปัจจัยภายนอกที่มากระตุ้นเราทั้งนั้นเลยนะสุดท้ายตัวเราทั้งนั้นนะ
ใช่
ที่กระโดดจ้วกลงไปนะคะเพราะฉะนั้นเอาใจลงไปเล่นนะคะใจเรา เราก็เจ็บ ใช่ไหม
ถูก
เวลาดีใจเราก็ใจเราแหละ
อืม
แต่เวลาเจ็บ มันเหมือนกันเลยนะมีทั้งได้มีทั้งเสียมีทั้งบวกทั้งลบนะคะจะชอบใครสักคนหนึ่งยั้งใจไปด้วยในการชอบมันมีทั้ง สมหวังผิดหวังถูกใจไม่ถูกใจมากหรือน้อยบ้างแล้วแต่เหตุการณ์แล้วแต่ช่วงวันนะคะคุณผู้ฟังแล้วก็แต่แล้วแต่ห้วงเวลาด้วยนะ บางทีเราเคยจุดสตาร์ทชอบใครมากๆอยู่คนหนึ่ง
อืม
ลงเอยด้วยกันเกลียดขี้หน้ากันยังมีเลย
อืม ๆ ก็จริง
บางคนเริ่มจากการไม่ชอบไม่ถูกชะตาแต่พอเปิดใจออกมาเอ้าเฮ้ย โอเคนะเว้ยเราตัดสินคนจากชั่วขณะจิตเดียวบางทีก็ไม่ได้ปะ
ใช่ครับ
ต้องมองกันไปยาวๆนะคะตอนนี้ยาวมากค่ะบ่ายสามโมงกับอีกสามสิบสามนาทีของวันนี้วันพฤหัสที่สิบสามสวัสดีค่ะธรรมะสวัสดีวันนี้วันพระนะคะ วันขึ้นสิบห้าค่ำนะคะก็แล้วยังไงก็คือวันพฤหัสนั่นเอง
อืม
จะบอกว่าวันพระแล้วยังไงต่อก็คือวันพฤหัสนะคะใครๆอยากจะทำบุญก็เชิญใครใช้ชีวิตกันปกติเพราะวันนี้คืออะไรวันพฤหัสของคนทำงานที่
ต้อง
จะผ่านครึ่งเดือนแรกของเดือนนี้แล้วนะคะ
ใช่ครับ
วันนี้สิบสามเร็วปะ
เร็วนะ
อีกแป๊บหวยจะออกแล้ว
อา
ยังไม่ได้ฝันเลย
ครับ
เพราะว่าเลอะเทอะมาหลายวันแบบปวดหัวตัวร้อนกันใช่ไหม
อืม
อากาศมันร้อนตอนนี้อุปกรณ์ที่ต้องช่วยคุณผู้ฟัง
อืม
สเปรย์เย็นแล้ว
อืม
มันต้องเอามาช่วยแล้ว
อา เมื่อสาย ๆ ฝนตกอีกต่างหาก
วิปริตมากวันนี้
อืม
แล้วที่บ้านไฟดับไม่อยากจะคุยเลย
อาอะ เหรอ
โอ้โห
อื้อฮือ
อย่าให้คุยเลยไม่มีข้าวอ่ะ
อือฮึ
เพราะว่าลงลงลิฟต์ไม่ได้ไง
อ๋อ
ดีนะไม่ติดอยู่ในลิฟต์ มีคนติดลิฟต์ค้างจ้ะ
จริง อ้าว
แล้ววันนี้ดับไปยี่สิบนาทีอุ้ย
โอ้ นานด้วยอื้อฮือ
นานแบบคุณผู้ฟังเวลาลิฟต์มันค้างเนี่ย
ห้า นาทีก็นานแล้ว
ใจมันเสียเลยนะ
จริง ๆ
อย่าให้คุยอ่ะแล้วตอนไฟมันติดใหม่ๆอ่ะ อยากลงบันไดหนีไฟว่ะ
อืม
บางทีไม่กลัวมันกระชาก
จริง
คือเขาถึงบอกว่าเวลาที่เราห้ามใช้ลิฟต์เนี่ยจะมีตอนไฟไหม้ใช่ไหมฮะแผ่นดินไหว
ๆใช่ครับ ใช่ครับ
ใดๆก็ตามมันจะไม่ควรใช้ป่ะ
ถูก
แต่มันมันเราก็จะตัดสินใจใช้เพราะอะไร มันเร็วสุดป่ะ
ถูก
เผื่อเหลือเผื่อขาดกดไปก่อนแล้วมันลงไปข้างล่าง
อืม
มันมันไปก่อนนะมันไปก่อนแต่ถ้ามันค้างตรงกลางทางเนี่ย ไปไม่ถูกเลยนะ
ใช่
แล้วคุณผู้ฟังเวลาไฟมันดับยี่สิบนาทีแล้วถ้าคุณอยู่ในลิฟต์เนี่ย ลิฟต์เนี่ยมันจะมีสัญญาณกด
ใช่ครับ
ถูกไหมฮะไอ้ลูกรูปรูปรูปกระดิ่งดุ้งดิ้งดุ้งดิ้ง
รูปกระดิ่งเนี่ยอืม อืม
รูปกระดิ่งดุ้งดิ้งเพื่อที่จะบอกว่ามันมีเรื่องนี้เกิดขึ้น
อืมใช่
ทีนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าตึกที่เราติดอ่ะ
อืม
เขาประสานกันได้มากน้อยแค่ไหน
เร็วแค่ไหนอืม
ใช่ไหมคะ
ถูกครับ
วันนี้ที่บ้านค่ะลิฟต์ค้างมีคนติดอยู่ในลิฟต์
อืม อืม
โคตรสงสารเลยพอรู้ว่าติดอยู่เพราะว่าพอมันลิฟต์มันคุณผู้ฟังนี่นั่งอยู่เฉยๆนะพัดลมไม่ทำงานไม่มีอะไรทำงานเลย
จริง ยังร้อนใช่ไหม?
มีแต่ใจที่ทำงานงุดง่านอยู่น่ะ
อืม
ยี่สิบสองนาที
อืม
นั่นขนาดอยู่มีหน้าต่างนะ
อืม
ยังร้อนแล้วคนอยู่ในลิฟต์หักลบกลบหนี้เพิ่มบวกไปกับความตื่นเต้นความกังวล รู้สึกเขาโทรแจ้งตำรวจ
อืม
คือเข้าใจคงตกใจอ่ะ
จริง
ใช่ป่ะ คำถามคือคุณเคยลิฟต์ค้างกันหรือเปล่า คุณเคยไหม
ไม่เคย เคยแต่กระตุก ๆ เฉยๆ
เคยแต่ค้างกระตุกใช่ไหมเอางี้ดีกว่าถ้าคุณลิฟต์ค้างอ่ะคุณคิดว่าคุณไหวที่กี่นาที
อืม อื้อฮือ
คุณคิดว่าคุณไหวและมีประคองสติที่ยังไม่ฟรีกเอาเนี่ยกี่นาที
อันนี้ตอบยากจัง
ถูกป่ะ
อืม
ถูกป่ะถ้าลิฟต์ค้างกับคนไม่มีมารยาทด้วยนี่จ่อยเลยนะ
อืม ๆใช่
ไอ้พวกอาหารหึ่งแล้วก็กินอาหารไปเรื่อยแล้วกระขำอ่ะ
อืม
คือพยายามจะชิวอ่ะแต่จริงๆมันต้อง ทำตัวปกติป่ะ
อืม
คุณคิดว่าคุณไหวในสภาพลิฟต์ค้างปั๊บอ่ะ กว่าที่คุณจะเริ่มเลิกลักคุณให้กี่นาที
อีไรเอ่ย
อะไรเอ่ยทำเพื่อวัด เฉลย ไม้บรรทัด